สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ The Lover เข้ามา จะเห็นภาพของผู้ชายผู้หญิงที่เขากำลังตกหลุมรักและเหมือนกับลูกศรแห่งคิวปิดอะนะครับ ลูกศรแห่งโชคชะตาดวงชะตาเนี่ย มันนำพาให้คุณสองคนเหมือนกับ เป็นครองคู่กันหรือกลับมาหลงรักกันกลับมาตกหลุมรักกันอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีพฤษภหรือทำนายดวงชะตาของคุณเลยว่าในช่วงของวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤษภาคมเนี่ย เหมือนคุณสองคนเป็นคนที่แบบตกหลุมรักกันแล้วอะต่อให้เหมือนกับมีอะไรมันเหมือนกับมาทำร้ายกันเป็นลูกศรเห็นไหมหลงผิดเดินทางผิดแต่สุดท้ายเหมือนกับเราเคยสบตากันเราเคยมองหน้ากันเราเคยเหมือนกับเดินทางท่องเที่ยวร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามันเปรียบเสมือนกับจังหวะชีวิตที่เราจำได้ว่าเรารักกันแค่ไหนเราจำได้ว่าเรารักกันมากแค่ไหนอะซึ่ง The Lover ก็เลยทำนายว่าความรักของชาวราศีพฤษภหลายๆท่านเนี่ยเปรียบเสมือนกับจังหวะตกหลุมรักในช่วงนี้ครับมีคนรักมีคนเมตตาคนรักที่หลงผิดหรือว่าเดินทางผิดหรือทำผิดต่อคุณเนี่ยกลับมาตกหลุมรักคุณอีกครั้งหนึ่งกลับมารู้สึกเหมือนกับตกหลุมรัก เพียงแค่สบตาเพียงแค่เหมือนกับมองหน้าเพียงแค่รู้สึกเหมือนกับหัวใจเรารู้สึกเหมือนกับเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักแท้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักของกันและกันนะฉะนั้นนี่คือจังหวะของความรักที่ยังคงอยู่ The Lover ครับ ผมแนะนำความรักของชาวราศีพฤษภช่วงนี้ว่าใครเห็นใครก็รักใครเห็นก็เหมือนกับมีโอกาสตกหลุมรักคุณมีโอกาสเหมือนกับดวงชะตามีเสน่หามีแบบ The Lover อะนำพาความสุขนำพาความรักสิ่งดีๆเข้ามาสุขสมหวังในชีวิตแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีไพ่สิบดาบขึ้นมาก่อนนะ อาจจะเหมือนกับต้องผ่านความทุกข์ผ่านปัญหามาหลายๆคนเนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมาช่วงปีสองปีหรือว่าปีนี้เนี่ยสิบดาบอาจจะตกหลุมถึงขั้นแบบโดนทำร้ายจิตใจเยอะเจ็บมาเยอะหรือว่าอยู่ในช่วงของการหนักในชีวิตเรื่องของการเงินการงาน ทำให้พลังงานของไพ่สิบดาบใบนี้ หลังจากนี้ไปครับไม่มีใครเจ็บจนตายแบบนี้ไปหนักเท่านี้แล้ว ส่วนชาวราศีพฤษภหลายท่านใครก็ตามที่ทุกข์หรือเจ็บมากับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยจากนี้ไปจะเหมือนกับสิบดาบเห็นไหมฟ้าหลังฝนน่ะย่อมสดใสฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอฉันไม่มีอะไรที่มันจะแย่ไปมากกว่านี้มากกว่าที่ผ่านมามันเลยทำให้ชะตาของชาวราศีพฤษภหลายท่านสิบดาบกับเด็กถือถ้วยคือ ชะตาชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงมีความหวังมีโอกาสใหม่ๆ ก็เลยมี Page of Cup หมายความว่ามีโอกาสได้รับความรักใหม่มีโอกาสได้รับดูดีขึ้นดูเด็กขึ้นมีคนเอาความรักเอาความสุขการช่วยเหลือห่วงใยมาให้กับคุณและเด็กถือถ้วยใบนี้หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงของจากร้ายกลายเป็นดีเป็นดวงชะตาที่ชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ย เริ่มถือถ้วยในมือเริ่มมีความสุขเริ่มมีความหวังเริ่มได้รับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่สิ่งเหล่านั้นฉะนั้นใครก็ตามที่กำลังทุกข์หรือเสียใจอยู่เนี่ยนะครับหรือเจอปัญหาชีวิตเรื่องการงานการเงินชะตาชีวิตที่หนักๆอยู่ช่วงนี้ เด็กถือถ้วยจากนี้ไปครับตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤษภาคมจนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยมันจะผ่านเรื่องราวร้ายๆไปและเด็กถือถ้วย เปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิมได้รับผลตอบแทนที่ดีกว่าเดิมโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานของไพ่สิบเหรียญครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงิน สิบเหรียญหมายความว่าสิ่งที่คุณเสียไปสิ่งที่คุณเคยสูญเสียไปหรือการเงินที่มันเหมือนกับที่ผ่านมาจะมีการแบบจับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนเงินไม่พอใช้หรือว่ารายจ่ายเยอะนะครับหรือมีความรู้สึกที่เหมือนกับอยู่ในความรักที่ถูกหลอกถูกลวงถูกทำร้ายถูกทิ้งมาเนี่ยมองไม่เห็นคุณค่ามองไม่เห็นสิ่งดีทำร้ายกันไปเนี่ยพลังงานของไพ่ใบนี้หมายความว่าสิบเหรียญจะกลับมาเติมเต็มจะกลับมายิ่งใหญ่จะกลับมาปังและทรงอำนาจอีกครั้งหนึ่งก็เลยทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภในวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤษภาคมจนถึงปีนี้ ดวงมหาเศรษฐีดวงราชาโชคดวงดวงเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะได้กลับมามีชื่อเสียงเงินทองกลับมายิ่งใหญ่กลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งส่วนความรักที่สูญเสียไปหรือจากไปเนี่ยมีไพ่ของสิบเหรียญคือการกลับมาครองราชย์กลับมาคืนดีกันกลับมาครองคู่กันกลับมาครองราชย์ที่นี่ไม่ใช่ความว่ากลับมาเป็นเหมือนกับเจ้าชายเจ้าหญิงอ่ะแต่งงานกันนะครับบุญบารมีส่งเสริมดวงกันกลับมาเหมือนกับคู่สร้างคู่สมมาประมาณนี้เลยนะคู่บุญคู่บารมีกันเลยนะระหว่างชาวราศีพฤษภกับคนที่คุณรัก ส่วนไพ่สิบเหรียญกับไพ่ทองสองเหรียญ Two of Pentacles ใบนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ มันเหมือนกับสองเหรียญคือจากสิ่งที่ไม่เคยผิดเพี้ยนไปจากสิ่งที่ไม่เคยผิดพลาดไปจากสิ่งที่ไม่ดีไปเนี่ยกลับมามั่นคงกลับมาร่ำรวยกลับมามีเขาเรียกว่าอะไรมหาอำนาจ ทรงพลังร่ำรวย บุญพาวาสนาส่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลับมาราชาโชคกลับมาปังอีกครั้งหนึ่งกลับมาเหมือนกับ มีความมั่นคงมีความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะชื่อเสียงเงินทอง สองเหรียญครับอย่างที่บอกเปลี่ยนจากสิ่งที่มันไม่ไหวเปลี่ยนจากสิ่งที่มันแบบครึ่งครึ่งกลางๆนะครับกระท่องกระแท่งเนี่ยสองเหรียญใน Two of Pentacles หมายความว่าสิ่งที่คุณหยิบยื่นจับจ่ายใช้สอยไปมันเริ่มส่งผลไปสิบเหรียญแล้วเริ่มส่งผลกำไรเริ่มส่งผลให้คุณได้รับโชคลาภเงินที่คุณลงทุนหมุนเวียนไปหรือสิ่งที่คุณรอคอยเรื่องการงานการเงินอยู่เนี่ย มันจะได้รับผลตอบแทนกลับมาพันเท่าพันทวีมันได้รับผลตอบแทนมาร่ำรวยมั่งคงมั่งคั่งร่ำรวยเฮงประมาณนี้เลยและโชคลาภนะครับไหลมาเทมา ชั้นไพ่ The Justice เข้ามาใบนี้หมายความว่าอยู่ในความรักที่มันถูกต้องอยู่ในสิ่งที่มันถูกต้องอยู่กับความจริงใจอยู่กับความเชื่อมั่นในตัวเองเอาไว้นะโดยเฉพาะเชื่อมั่นในเรื่องของการกระทำเชื่อมั่นในสิ่งดีๆเอาไว้นะ พอไพ่สิบเหรียญกับ The Justice ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าใครก็ตามที่โลกด่าคนรักไปเนี่ยสุดท้ายคนรักจะกลับมาทำดีกลับมารักษากลับมาคืนดีกันถึงขั้นแบบแต่งงานถึงขั้นเป็นคู่ชีวิตถึงขั้นเป็นเหมือนกับ The Justice อะ The Lover อะคู่กันแล้วรักกันแล้วตกหลุมรักกันไปแล้วเนี่ยต่อให้ทำร้ายกันไปแค่ไหนเสียกันไปเท่าไหร่สุดท้ายจะกลับมารักแท้สุดท้ายจะกลับมาเคียงคู่สุดท้ายจะกลับมาตกหลุมรักกันอีกครั้งหนึ่งเพราะทุกวินาทีที่ได้เจอเพราะทุกวินาทีที่เราใช้ด้วยกันเนี่ยมันเหมือนกับครอบครัวเหมือนกับสิ่งที่มันแบบสร้างบุญสร้างบารมีร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับทำบุญมาด้วยการตักบาตรร่วมชาติทำบุญร่วมขันกันมานะครับมันย่อมเป็นการกลับมาเป็นเหมือนกับรักแท้คู่แท้กันอีกครั้งหนึ่งส่วนคนรักที่ตัดสินใจจะไม่กลับไปเพราะเด็กถือดาบ เขาจะเจ็บนะถ้าคุณไม่กลับไปอ่ะเพราะเด็กถือดาบหรือ Page of Swords หมายความว่าเขาถือดาบในมือเห็นไหมพอเขาเห็นว่าคุณอยู่ดีมีสุขเขาถือดาบในมือหมายความว่าถ้าเกิดคุณไม่กลับไปหาเขาเขาก็จะเจ็บและทุกข์กับสิ่งที่ทำร้ายกันไปกับสิ่งที่พลาดผิดไปกับสิ่งที่ตัดสินใจผิดไป ฉันเด็กถือดาบหมายความว่าคนรักของชาวราศีพฤษภอาจจะมีการตัดสินใจผิดเผลอพลั้งเผลอพลาดทำร้ายคุณไปด้วยอารมณ์ด้วยการนอกใจด้วยการหลงผิด แต่ถ้าเกิดคุณไม่กลับไปเนี่ยเขาจะเจ็บเจียนตายไปตลอดชีวิตเขาจะเหมือนกับเจ็บเนี่ยนะครับเจ็บปวดเนี่ยแหละที่คุณไม่กลับไปแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภทำไมคุณถึงไม่กลับไปเนี่ยเพราะมีไพ่สองเหรียญกับเด็กถือถ้วยอาจจะได้รับความรักใหม่ๆที่ดีอาจจะมีความสุขที่ดีมากขึ้น ไม่ต้องทนเจ็บไม่ต้องเสียใจเพราะ สิบดาบ ตายไปแล้วทั้งเป็นเจ็บเจียนตายไปแล้วครั้งหนึ่งอ่ะคงไม่กลับไปตายไม่กลับไปเจ็บไม่กลับไปทุกข์ไม่กลับไปร้องไห้เสียใจอีก ซึ่งพลังงานของชาวราศีพฤษภถ้าเกิดคุณตัดสินใจที่จะไม่กลับไปอย่างที่บอกครับฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ ก็เลยทำนายว่าดวงชะตาคุณมีโอกาสได้พบเจอคู่แท้รักแท้ตกหลุมรักอีกครั้งหนึ่งมีโอกาสพบเจอจังหวะตกหลุมรักที่เป็นคู่แท้คู่ชีวิตและนำพาสิ่งดีการเงินการมั่นคงการสร้างครอบครัวคู่บุญคู่บารมีที่บอกไป นะครับเสริมความมั่นคงเสริมชื่อเสียงเสริมโชคลาภเสริมบุญเสริมบารมีทำให้ชาวราศีพฤษภมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของการที่สร้างบ้านสร้างหลักสร้างครอบครัวสร้างอะไรที่เป็นหลักเป็นแผ่นทำธุรกิจส่งเสริมดวงการเงินการงานโดดเด่นปังมากขึ้นในช่วงนี้และวันเดือนปีเกิดของชาวราศีพฤษภด้วยก็ขออวยพรทุกท่านด้วยนะครับว่าสุขสันต์วันเกิดฉะนั้นไพ่ใบต่อมาคือไพ่ของ The Fool มีโอกาสพบเจอโชคชะตาของตัวเองนะ The Fool หมายความว่าการผ่านพ้นทุกข์การผ่านพ้นเนี่ย การผ่านพ้นทุกข์การผ่านพ้นปัญหาการผ่านพ้นสิ่งที่มันเหมือนกับ ไม่มั่นคงอ่ะให้มันมีความเป็นรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยดีอ่ะเพราะมันมีความรู้สึกที่มันดิ่งไปมากแล้วเจ็บไปมากแล้วทุกข์ไปมากแล้วมันมีพลังของไพ่ The Fool หมายความว่าการเดินทางตามความฝันการเดินตามใจฝันการสมพรสมปรารถนา The Fool ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภมีโอกาสพบเจอความรักจากการเดินทางการงานโดดเด่นมีโอกาสโยกย้ายมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวต่างชาติต่างภาษาติดต่อสื่อสารราบรื่นทำอะไรก็ราบรื่นหมดเลยและเด็กถือถ้วยไปเนี่ยกับ The Fool หมายความว่าดูดีขึ้นดูเด็กลงดูหน้าตาดีขึ้นเพราะกลับมาแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบมีฮิวใจอ่ะพบเจอสิ่งดีพบเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภเสริมหน้าตาเสริมบารมีเราเลยนะช่วงนี้เป็นอย่างนั้นเลยนะฉะนั้นไพ่ตัวนี้เป็นพลังของไพ่สามถ้วย ทำนายว่าชาวราศีพฤษภถ้าเกิดวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤษภาคมคุณยังไม่เจอ สามถ้วยใบนี้หมายความว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเปิดรับเดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะเข้ามาเองครับ ฉะนั้นพลังของไพ่สามถ้วยหรือ Three of Cups เป็นที่ทำนายได้ว่าชาวราศีพฤษภตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปี สองพันสิบแปด เนี่ยไม่ว่าชาติหรือก็ตามคุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมาที่มันเสียไปเนี่ยจะได้กลับคืนมาพันเท่าพันทวีหรือสามเท่าทั้งเรื่องการงานการเงินความรักและสามถ้วยครับเปิดรับสิ่งดีค่อยๆทำค่อยๆเริ่มค่อยๆคิดค่อยๆแก้กับสิ่งที่เราทำในสิ่งที่ควรทำในสิ่งที่ดีเอาไว้ไพ่ใบนี้แนะนำชาวราศีพฤษภหลายท่าน ค่อยๆปรับค่อยๆแก้ค่อยๆปรับ balance ค่อยๆปรับสมดุลค่อยๆปรับความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องความรักการงานการเงินคนรักก็ตามค่อยๆแก้ไปครับทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ครับ ทุกอย่างมีทางออกนะกัน และบทสรุปดวงชะตาของคุณครับ Six of Wands หรือหกไม้เท้าทำนายว่าบทสรุปความรักของชะตาชาวราศีพฤษภและท่านการงานการเงิน เดินหน้าอย่างเดียวเลยเห็นไหมมันเหมือนกับการผ่านพ้นทุกข์ผ่านพ้นความตายและดวงชะตาจากนี้ไปเนี่ย ตั้งแต่นี้จนถึงสิ้นปี มันจะมีแต่ความสุขสิ่งดีๆความผ่านไปด้วยดีผ่านพ้นไปด้วยดีมันจะมีทางออกที่ดีหรือว่าชีวิตของเราจะสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างที่เข้ามามันจะมีทางออกเสมอและมันจะผ่านพ้นไปได้อย่างดีและอย่างชนะได้อย่างขาวสะอาดผมทำนายแบบนี้กันว่าจะชนะและผ่านอุปสรรคทุกอย่างอย่างราบรื่นและดีขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนความรัก จะมีการพบเจอความรักที่ดีจากการเดินทางสิ่งดีๆเจ้าชายขี่ม้าขาวนำพาความสุขการเงินการร่ำรวยนะครับการสร้างครอบครัวเป็นปึกเป็นแผ่นชื่อเสียงเงินทองไหลมาเทมา ส่วนหกไม้เท้าไปนี้โดดเด่นเรื่องการกลับมาคืนดีกันด้วยเช่นกันอยู่ที่ว่าเลิกลากันไปแล้วเนี่ยจะกลับมาทำดีเนี่ยกลับมารักเนี่ย ถ้าคุณไม่กลับไปเขาจะเจ็บแต่เขาจะกลับมาทำทำดีกับคุณเขาจะกลับมาขอคืนดีเขาจะกลับมาครับ เขาเรียกว่าอะไรกลับมาเป็นคนดีอะแหละ นะครับเขาพลาดพลั้งทำร้ายคุณไปเขาเลยจะกลับมาทำดีกับคุณมากขึ้น ฉะนั้นไพ่ออราเคิลครับแนะนำชาวราศีพฤษภหลายท่านว่า The Day Boy and the Night Girl ครับบางอย่างมันจะมีหยินหยางความมืดความเลวความชั่วความดีนะครับบนโลกใบนี้ แต่ balance ลองปรับสมดุลลองมองถึงสิ่งดีๆลองมองถึงการที่เป็นกลางลองมองถึงสิ่งที่มันจะไปด้วยกันต่อได้ระหว่างคุณกับคนที่คุณรักดูครับเพราะ balance ทุกอย่างนะครับมันจะมีสมดุลของคุณทุกอย่างมันจะมีที่ที่เหมาะสมของคุณทุกอย่างมันจะเหมือนกับ เขาเรียกว่า balance สำหรับตัวคุณเองชาวราศีพฤษภหลายท่านจะพบเจอที่ที่ ผ่านพ้นไปและชีวิตของคุณจะอยู่ในสิ่งที่มันแบบพอดีกับชีวิตพอใจสำหรับชีวิตอะไม่ต้องไปเจ็บไม่ต้องไปทุกข์ไม่ต้องไปร้อนนะครับแต่มีแค่พอดีมีแค่พอใจแค่มีความรักแค่มีความเงินแค่มีสิ่งที่เรามีแค่นี้มันเพียงพอแล้วนะจริงๆ ขอบคุณชาวราศีพฤษภทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ